เปิดตัวไป2ตอนแรกสองหนุ่มพญานาคในละครฟอร์มยักษ์ พนมนาคา ทางช่องวัน31 ตรีภรภัทร ศรีขจรเดชา และเพชรโบราณิน ก็เท่ซะด้วยทำเอาแฟนละครว้าวุ่นเลยทีนี้ เพราะความเกรี้ยวกราดของพี่น้องคู่นี้กร้าวใจอย่างแรงยิ่งเป็นการเปิดศึกชิงนางอย่าง กรีน-อัษฎาพร สิริวัฒนกุล ที่รับบทหมอเอเชียหรืออนัญชลี ในอดีตชาติ ซึ่งมีกรรมผูกพันกับทั้งคู่ในอดีตชาติ โดยเฉพาะตรี อนันตชัย ที่เฝ้ารอคอยคนรักอย่าง กรีนมานานนับพันปีเพื่อหวังจะถอนคำสาปในอดีตตรีจึงพยายามหาทางใกล้ชิด และคอยปกป้องกรีนจากทุกอันตรายที่จะเข้ามาทำให้กรีนเกิดความสงสัยในตัวตรีมากขึ้น ว่าการมาปรากฏตัวคอยช่วยเหลือในยามอันตรายทุกครั้ง มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ฟากพญานาคผู้น้องอย่าง เพชร อเนกชาติ ก็พยายามทำทุกทางที่จะหาโอกาสออกจากคุกที่ถูกจองจำ เพื่อหาทางเข้าใกล้กรีน เพราะมีเป้าหมายใหญ่คือการขึ้นเป็นนาคาธิบดี และต้องการขัดขวางความรักของตรีที่มีต่อกรีน เมื่อหนุ่มเพชรล็อกเป้าหมายพร้อมบวกหนุ่มตรีไว้อย่างหนักแน่นการมาปรากฏตัวของเพชรครั้งนี้ จะสร้างปัญหาใหญ่อะไรให้กับตรีและกรีนรวมถึงชาวบ้านพนมนาคาตามลุ้นได้วันจันทร์ที่ 11 กันยายนนี้ EP 3 เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31